สวัสดีครับคิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะครับ Bird Tanis Nokisara พูดเรื่องเหรียญนะครับผมวันนี้นะครับมีข่าวดีอีกแล้วนะครับเป็นข่าวดีนะครับสำหรับนะครับ เพื่อนๆนะครับ นักสะสมนะครับเพื่อนๆนักหาเหรียญนะครับเล่นเหรียญทั้งหลายนะครับผมที่นะครับ มีเก็บปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับกับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ ในชนิดของเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้านะครับห้าบาทรัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดกับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ ซึ่งนะครับ หลายคนนะครับ ต้องเก็บนะครับส่วนมากเก็บไว้กันเยอะเลยนะครับผมเพราะว่านะครับเป็นเหรียญนะครับที่ ติดอันดับผลิตน้อยนะครับถือว่าผลิตน้อยนะครับแต่ก็ หานะครับก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ก็ผลิตน้อยนะครับในบรรดาของเหรียญห้าบาทนะครับ แต่ว่านะครับ ที่จะบอกในวันนี้นะครับมีราคานะครับมีราคารับซื้อนะครับถึงเหรียญละห้าร้อยเลยนะครับถ้าสภาพสวยๆนะครับแบบนี้นะครับ เหรียญละห้าร้อยเลยนะครับ มีจุดสังเกตนะครับ ถ้าเป็นบล็อกปกตินี่ ราคายังไม่สูงถึงห้าร้อยนะครับก็อยู่ที่หลัก สิบถึงร้อยนะครับ ในสภาพที่สวยนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญนะครับก็ อย่างที่บอกนะครับผมผลิตน้อยนะครับติดอันดับผลิตน้อยอยู่นะครับก็มีเมื่อก่อนนะครับมีคนต้องการนะครับสะสมกันมากสะสมกันเยอะเลยนะครับเก็บไว้กันเยอะเลยนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับลองไปค้นดูอีกนิดนึงนะครับไปดูตรงนี้นะครับไปสังเกตตรงนี้นะครับแล้วท่านนะครับจะได้เหรียญที่มีมูลค่านะครับห้าร้อยบาทนะครับในสภาพที่สวยนะครับ คือนะครับ มีการค้นพบนะครับมีการพบเจอก็เมื่อก่อนนะครับเคยทำคลิปนะครับนำเสนอไปแล้วนะครับเอ่อเป็นการพบเจอนะครับในระบบหมุนเวียนนะครับใช้จ่ายทั่วไปนะครับปัจจุบันนี้เลยนะครับก็คือเป็นเหรียญนะครับ ที่นะครับมีความผิดพลาดนะครับจากการผลิตนะครับขั้นตอนการผลิตนั่นเองนะครับ ก็คือนะครับ เรานะครับมีการค้นพบในเหรียญนะครับชนิดที่เป็นพศอื่นนะครับ ดูไปที่ตรงขอบนะครับดูเลยนะครับ ตรงขอบเหรียญนะครับ ปกติแล้วนะครับตรงด้านขอบเหรียญนะครับเขาจะมีฟันเฟืองนะครับที่สวยงามมากใช่ไหมครับแต่ว่าเหรียญนี้นะครับมีการค้นพบก็คือเป็นแบบที่ มีฟันเฟือง ครบนะครับแต่ว่านะครับขอบเหรียญนะครับ เหมือนว่าไม่ได้มีการตัดขอบเหรียญนะครับหรือว่า เป็นที่ ผิดพลาดที่แม่ปั๊มนะครับหรือว่าแม่พิมพ์นะครับแม่แบบนะครับ ก็คือ พอปั๊มออกมาแล้วนะครับยังมีขอบที่เหมือนไม่ได้ตัดนะครับทั่วทั้งรอบวงเลยนะครับก็คือเป็นขอบเกินออกมานะครับเป็นขอบที่ยังไม่มีการตัดหรือว่ามีการเจียเหมือนเหรียญที่เจอกันปกติเหมือนเหมือนเหรียญที่ใช้กันปกตินะครับนี่คือเป็นเหรียญนะครับที่ พบว่ามีความผิดพลาดนะครับก็คือขอบนะครับไม่มีการตัดนั่นเองนะครับจะเป็นสันขึ้นมาเลยนะครับผมแล้วก็รอบทั้งเหรียญเลยนะครับผม รอบๆหมดทั้งเหรียญเลยนะครับไม่ได้ว่าจะเนื้อเกินมาแค่นิดๆหน่อยๆนะครับก็คือมีลักษณะนะครับเป็นขอบที่ไม่ได้ตัด รอบเหรียญเลยนะครับเต็มเหรียญเลยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับจะมองด้านหน้านะครับหรือว่าด้านก้อยด้านหลังนะครับก็เห็นชัดเจนนะครับว่านะครับจากตาเปล่าแล้วเนี่ยนะครับมองไปเนี่ยนะครับเห็นชัดเจนว่านะครับไม่ได้ตัดขอบนะครับเป็นบล็อกที่นำเสนอแล้วนะครับก็คือพบเจอในปีพศ ที่เป็นปีที่ยังไม่มีนะครับคุณสมบัติพิเศษที่จะต้องให้สะสมนะครับก็คือเป็นบล็อกปกติที่ยังไม่มีราคารับซื้อนะครับแต่ว่านะครับตอนนี้นะครับ ไม่ค่อยมีการพบเจอนะครับเหรียญแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นปีพศอื่นๆนะครับยกเว้นปีห้าหนึ่งนะครับกับห้าสามนะครับชนิดห้าบาทนะครับปีห้าหนึ่ง ห้าสามนะครับ เป็นพศอื่นๆนะครับ ก็ตอนนี้นะครับมีราคานะครับหลักหลายสิบนะครับถึงสองร้อยบาทแล้วนะครับหลักหลายสิบถึงสองร้อยบาทแล้วนะครับอยู่ที่ สภาพของเหรียญนะครับก็คือความสวยความใหม่ของเหรียญนะครับไม่สึกไม่แล้วก็เรื่องของขอบนะครับว่ามีส่วนเกินนะครับหรือว่า ไม่ได้ตัดขอบเนี่ยนะครับเห็นชัดแค่ไหนนะครับผมก็ราคาอยู่ที่หลักหลายสิบนะครับถึงสองร้อยบาทนะครับในบล็อกในเหรียญชนิดห้าบาทที่เป็นปีพศอื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่เป็นปีพศที่เป็นเหรียญหายากนะครับอันนี้ก็คือหลักหลายสิบถึงสองร้อยบาทนะครับแต่ว่านะครับมีการค้นพบเจออีกแล้วนะครับมีเจออีกแล้วนะครับก็คืออย่างที่บอกนะครับไปดูอีกทีหนึ่งนะครับในปีเหรียญห้าบาทปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดกับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับก็คือมีขอบเหมือนนี้เลยนะครับก็คือมีขอบที่ยังไม่ได้ ไม่ได้มีการเจียไม่ได้มีการตัดนะครับก็คือไม่ได้มีการตกแต่งนะครับเพียงเป็นการปั๊มแล้วก็เป็นแบบนี้มาเลยนะครับเป็นแบบชนิดเดียวที่ผม โชว์ให้ดูนี่เลยนะครับก็คือเป็นแบบชนิดที่มีฟันเฟืองอะไรครบหมดนะครับผมแต่ว่านะครับขอบนะครับเป็นสันตั้งขึ้นมาไม่มีการ ตัดขอบนั่นเองนะครับหรือว่าแม่ปั๊มนะครับหรือว่า แม่แบบนะครับผม ผิดพลาดนะครับปั๊มแล้วยังมีขอบติดออกมาอยู่นะครับผมอันเนี้ยนะครับถ้าเจอในปีพศห้าบาทปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็ราคาห้าร้อยนะครับสามร้อยถึงห้าร้อยนะครับอยู่เรทนี้นะครับเพราะว่าต้องอยู่ที่นะครับที่บอกนะครับก็คือสภาพของเหรียญนะครับแล้วก็ความแปลกนะครับว่าชัดเจนแค่ไหนนะครับ ห้าหนึ่งนะครับปีห้าหนึ่งนะครับห้าหนึ่งนี้ต้องเป็นแบบเอ่อเป็นเหรียญนะครับที่ ติดอันดับผลิตน้อยนะครับก็คือเป็นแบบที่เป็นพระเศียรใหญ่นะครับพระเศียรใหญ่นะครับถ้าเป็นแบบพระเศียรเล็ก ราคาก็คืออยู่ที่ไม่เกินสองร้อยอย่างที่บอกนะครับอันนั้นจะผลิตเยอะนะครับถ้าเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับเพราะว่าเหรียญห้าบาท รัชกาลที่เก้าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ย เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายนะครับเปลี่ยนถ่ายเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับก็ยังมีเหรียญที่เป็นแบบพระเศียรเล็กอยู่นะครับที่มีการผลิตกันเยอะๆนะครับแต่ที่บอกนี่คือเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับถ้าเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับก็คือมีการผิดพลาดก็คือไม่ได้ตัดขอบนะครับฟันเฟืองอะไรครบนะครับไม่ได้ตัดขอบนะครับราคาเรทอยู่ที่สามร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับไปดูนะครับ แล้วก็อีกปีพศหนึ่งนะครับก็คือเป็นปี เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับอันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่ติดอันดับนะครับผลิตน้อยนะครับก็คือ ถ้าเจอแบบปีห้าสามเนี่ยนะครับในรูปแบบของเหรียญที่ไม่ได้ตัดขอบนะครับหรือว่าเป็นเหรียญที่ผิดพลาดนะครับจากแม่ปั๊มที่ปั๊มมาแล้วนะครับแต่ว่าขอบนะครับมีส่วนเกินนะครับก็อยู่ที่เหมือนกันนะครับเรทราคาอยู่ที่สามร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับมีราคาซื้อนะครับผมมีนักสะสมต้องการด้วยนะครับเพราะว่านะครับเป็นเหรียญนะครับที่ มีการดูมีการพิสูจน์แล้วไม่ค่อยเจอนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นการ ผิดพลาดจากโรงงานจริงๆนะครับไม่ได้มีการตกแต่งนะครับหรือว่าดัดแปลงนะครับผม นะครับลองนะครับเพื่อนๆที่สะสมเหรียญปีห้าหนึ่งนะครับพระเศียรใหญ่นะครับกับปีห้าสามเนี่ยซึ่งเป็นพระเศียรใหญ่อยู่แล้วนะครับเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้านะครับไปดูนะครับลองไปสังเกตที่ขอบดูดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสังเกตที่ขอบดูอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ามีนะครับนำมาเสนอได้เลยนะครับผมราคานะครับตามสภาพเหรียญนะครับแล้วก็ความแปลกนะครับราคาอยู่ที่สามร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับแต่ถ้าไปเจอในส่วนของเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญนะครับเอ่อที่ไม่นะครับเป็นเหรียญนิยมหรือว่าไม่เป็นเหรียญที่หายากนะครับก็อยู่ที่เอ่อหลัก หลายสิบบาทถึงสองร้อยบาทนะครับ อีกอย่างนะครับ เหรียญห้าบาทนะครับมีการพบเจออีกแบบนะครับที่เป็นเหรียญที่เป็นแบบว่าเอ่อไม่มีฟันเฟืองนะครับเป็นเหรียญที่แบบขอบกลมไปเลยนะครับเป็นขอบมนไปเลยเนี่ยนะครับอันนั้นไม่เกี่ยวนะครับอันนั้นไม่ใช่นะครับอันนี้คือมีฟันเฟืองทุกอย่างนะครับที่ผมเอ่อที่ผมนำเสนอนี่คือมีฟันเฟืองครบทุกอย่างนะครับเพียงแต่นะครับมีขอบเกินนะครับขอบที่แม่ปั๊มเขาเกินมาแล้วไม่เหมือนไม่ได้มีการตกแต่งหรือว่าไม่มีการตัดขอบที่แบบเห็นแต่ฟันเฟืองนะครับผมก็คือเป็นเหรียญที่ขอบเกินนะครับเหรียญที่ไม่ได้ตัดขอบนะครับแต่ถ้าเหรียญที่ไม่มีฟันเฟืองนะครับขอบกลมๆเกลี้ยงๆอันนั้นไม่ใช่นะครับผมอันนั้นไม่ต้องนำมาเสนอนะครับผมเพราะว่านะครับทางนักสะสมนะครับหรือว่าพวกร้านรับซื้อนะครับทางร้านรับซื้อที่ได้มาตรฐานนะครับเขามีการพูดคุยกันนะครับว่านะครับเหรียญนะครับแบบนั้นนะครับเกิดจากไม่ใช่ผิดพลาดจากการผลิตที่โรงงานนะครับเพราะว่าเกิดจากนะครับ การเอาเหรียญนะครับไปใส่ในกระเป๋ากางเกงนะครับกระเป๋าเสื้อผ้าหรือกระเป๋าอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ไปใส่เครื่องซักผ้านะครับก็ พอนานๆเข้านะครับก็เลยเป็นแบบนั้นนะครับก็คือ ฟันเฟืองจะหายไปนะครับขอบก็ดูเหมือนมีการสึกๆมนๆนะครับกลมๆนะครับก็ลองไปหาดูนะครับ